สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมเบ้าดำครับพี่น้อง มาครับอีกรอบครับ คน
ผมบ่เคยเล่นน้ำเด้อมาเล่น
แพ้
ไปเบิ่งป่าไง
สวัสดีค่ะ มาเอาอีกรอบนึงก็พี่น้อง
ตัวใหญ่ดินี่
มาเด้อ
หมดเถอะนี่ตัวใหญ่
สาวมากระถือกเลย พูดนะ อืม มันคือปลากระโห้ใหญ่ค่ะ นั่นเป็นป่าอยู่ในบ่อเด้อพี่น้อง
อ้วนเลยแล้วนายคน ได้กินน้ำ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อปลาไปเลาะไปบ้าง มื่อนี้มาเสีย
เป็นกำลังใจให้เด้อ
มื่อนี้เจ้าทินค่ะมันเป็นเจ้าทิน
มื้อนี้สาวเฉิมมาหัดทำ
จ้า เพื่อนกันค่ะ
ป๊อด
ช่อง
หมานแท้
ปลาไปเลาะเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กับอันบ้านน้องยุทธใกล้ๆกันนี่ เอา
เอา
แล้วว่ามันหลุดมือเด้อ
ขึ้นเหรอ
เธอเอา
เอา
เป็นหามาปนไม่ได้ปานเนี่ย
บ่รู้ดอกกันมันเนี่ย
จนบ่มีหอดแห้งสีดินละปลานี่นะ
เนาะมันติดโดนนั่นนะ ก็สีหนักๆว่าไม่เป็นเหยียบหมองเขาหรือติดป่าไงปุ่นไปเบิ่งตัวใหญ่กันเถอะ
เหยียบหมอง
โอ้ยมันดึงบ่ขึ้นเลยตัวนี้
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
หูปากกาเลย
นี่ออกยังไงครับ
มีทำไหน
ให้ต้นไหนจะว่า
คอหน่อย
มีนะเหมือนมีตัวหนึ่งบุกบุกอยู่นี่
บ่มี
เอาเอียงจ้ะ
อย่าจกเออ
เบิ่งบัดนี้
เออ <laughs> เตี่ยหัว
ไอ้เจ้าไม่เจ็บ
ป่าวะ
หึ
เออ
บาดเพิ่นเก็บพุ่นแล้วเพิ่นสิได้นั่งให้
เตี่ยหูคักเลยวันนี้ <laughs> กี่ตมจิตหูยังทันเลย
อันนั้นต่างงุ้มสบายอยู่เนี่ยนะ
เออเอาเฮือขึ้น
อืม โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมิว
นี่
มิว อุ้มเอาทั้งไหน
เบิ่งปลดเออปลดเส้นละ
ตัวที่อะไรเนี่ยตัวที่ห้าบ่ เมนเมน ตัวที่ห้า
เออมีปองเขาเออ
ป่านี่งามนี่เนาะสีเพิ่นแบบไพๆไง สีแบบ เทาเทา เทางามอ่ะ อืม
ไปดูมาสิแตกวะ
นึกว่าเพิ่นอันลงโดดน้ำละ บอกให้โอมไปเปลี่ยนสูตรมาอยู่ค่ะเพิ่นมาเสียมือนี่
เป็นฝ้ายเสบียง
เป็นไฟตะเบียง
ตูนลงมาโลด
ย่านหลุดอยู่ตัวตัวนี้
หลุดบับมิวเอาแม่มิวเอาแม่มิว มา
ขาดแล้วหมอง โอ้โหโห
กำลังแรงดีวะตัวนี้
นั่ง กินข้าวหัวแตะอิ่มเธอจะท้ายขีโบดอะไรเด้อ
คนนี้
เออโพดป่าเห็นตะขอดิ นั่งย่อลงดอก หุ่นค่ะ
อืม
รู้ละเฮ้ยจังไหนบ่อยพี่น้องเห็นขี้โพก นั่งนั่งย่อโพดเอา ท่านยืนแล้วพี่น้องจะเห็นพุง นางย่อปลดเอาก็ได้โอ้ยตากล้องก็เลยมาเหยียบแล้วมอง
เขาบอกบ่เชื่อนะอีพ่อนะว่าอย่าดึงเข้ามา
คุณอ่ะ
ไม่เป็นหยังดอกมองในชีวิตสมรส
เอา
ระวังมันต่ำทางให้
เอาโอ้ทางนั้นก็ต่ำแล้วโอ้
นี่อีกดิเด็
อะไรเว้ยจะไปไร
เห็นไหม เบิดละ
เออเย็นคิวเอาเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอเอฟสอรี่
ปากปากนะงามงาม
กลัว ไปว่ามันป่า ว่ามันป่า เอาไปนอนได้คนเมียบุนี่ โอ้ดาก โอ้ยกะคือหนาวพอดีเลย
อืม อืมปากกาเอาเอาออกด้วยมิว ฉัน เออกระทายปากก็ได้เธอเป็นกระทานี่ เหมือนติดปลาบูนะยุนี่ไหม
ไม่จะนอนตัวได้เป็นหอยเจ้าของ
แม่ รู้ไหมปลาบูป่ะ
เอาวะ รวมดี อืมอืมอืม
ค่ะ
ถือบ่
ติดเพราะว่ามันอยู่ข้างโคกเด้มองมันลากดิ มุมออกก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ
ผมบอกก็ได้
อุ้ย เด้เด้
นี่
เดี๋ยว
อันนี้นะอยู่ฝั่งนี้นะถือเลย
เกี่ยวเอา พนักงานงุมหอยคือจังเสียงดังกรีดกราดดีแท้
ปลาแล้วต่ำ
<laughs> ร้องตาแตกเด้อพนักงานมุงมหอย
โอ้
อุ้ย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 งามแต่เนี่ย
โอ้โห
กับบักนี้
ปากไงนึกว่าเป็นป่านั่น
โอ้ออกซ้ำ
เห็นว่าฉันว่าแล้วมันเต้นดีจังมา
อยู่แก่นี้เบิ่งบ่ได้เลยมองอ่ะ
ตีทอดขอน โอ้ยเสียดายนี่ตัวนึงนี่นะ โอ้ยเตะ
ก็มองว่ะ
คุณอ่ะทางมันมวนดีเนาะงุ้มหอยเนาะ
ถือนี่
เด้ถึกละ นังนัก
มุนเอเล่มองนะ
เด้
สอง
สองตกมันต้น
เหลือ
เผามอง
เขามอง อู้ตัวนี้เปิดง่าย
ง่ายเยอะป่านนี่
จับ
นุ่ม
จับมองออกปากแล้วก็เดียว
ๆเนาะ
เกี่ยวนี้ไม่ไปไงถือถือแล้วหลุด
เล่นสองรอบแรกได้จากโตป่า
สาม
สาม รอบนี้สอง
ป่านี้ยังเหลืออยู่เนี่ย
มันติดรุมหรือติดถึง โตนสิมันติดดีเนาะมันเอา บ่ใหญ่ละมันกู้ง่ายดี เห็นป่ะ แม่นมันมันป่า
เงี้ย
ป่ากับใบไม้ซ้ำกัน งาม
ดี
มีบ้างญี่ปุ่น
ความสามารถเฉพาะตัว ไม่รีไม่ใครเฮ็ดได้เลย
ปวดซะมิว มิวปวดนี่เลยจะได้ดึง
ปวดแล้วนี่
ปวดแล้วดึงหัวมันไทยเลย
<laughs> มึงละเหยียบมองลงตุ่ม
โอ้อย่างนี้ ใครเป็นคนทำ
แล้วบอกบ่เสือนี่อีพ่อ
อันนี้วิธีเพราะว่ายังไม่ได้อันนั้นเด้อค่ะกักมองเอาก่อนเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลามาสูบ ก็ต้องหาโอ้ยนั่นเจอแล้วของใหญ่
ขาดซ้ำ
ของใหญ่ต้องอยู่นี่อ้าวไปแล้วไปจริงๆไม่อยู่เลย ไม่กลับไม่ซื้อบ่
ถึงจะโดนแล้วนะ
ไม่มีตีล่างตายแล้วมั้ง
โอ้บ่เสือ
เฮ็ดทีได้ป่ะ
นั่น
มิวดึงกลางมาเลยมิว ดึงกลางมา เดี๋ยวค่อยดึงตีนน้ำมัน
อ้วนอย่าเพิ่งดึง
มาแล้วจ้า มาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พอกันพอกัน
เหรอ
พอก่อน
พอกันอยู่กัน
โอ้ โอ้ โอ้โห
พอก่อนพอก่อน
โอ้โห
พอก่อนพอก่อน
เหยียบปานนี้ละ
อีก ไปดึงอีกก่อน
เอา
สาวเอาลูกสาวเอาลูก
โอ้
บ้า
ป่าสุดเลยเงี้ยไปใส่เบิด
ถือ
อยู่ในนี่แหละ
สาวเอาตะลูก
โอ้โอ้ลูกปนินอีหลี ลูกปนินสีทองนั่นไปแล้ว
บอกว่าอย่าดึงเข้าไปอย่าดึงเข้าไป
ถือปะ
เอาถ้าไทยถึงอยู่บ่
ถ่ายอยู่เถอะ
ถึงยังไรอยู่อย่าเพิ่งทาย
เป็นแม่นเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาอย่าหันเหือนอีกเด้อ เดี๋ยวพี่น้องงามงาม
อืม
เก็บผักบุ้งหาค่าน้ำมันบ่ ค่าน้ำมันเมียบ้าน อ่ะมาพี่น้อง อ้วนเอาเหลียมมาเมีย เนี่ยใส่ปากใส่เหลียเลย
อ่อนมาที่อ่อน
อ๋อ
หลายดิหอยอยู่แถวนี้
คอยนึกว่าเจ้าเอิญคอยไป
อ่อน อ่อนนะนั่น
อือฮึเอา
นั่นนั่นนั่น
เอา จะรู้แล้วงุ้มหอยลิน ป่าน
ขึ้นคักๆวันนี้
พันสีนี่บ่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เฮ้ย พันสีนี่บ่ปานไหนเด้อ
ที่ไหน
พันสีขาวนี่นะมันสิบ่ค่อยอ้วน
เออ
สู่พันสีแดงบ่ได้ ผ่านไปนี่ก็นะ
เอาหัวอยู่หันเอามา
นี่ดึกดึกดึกอีกแล้วนี่ ตัวนี้ โอ้ดึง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 มองเลยยังนี่นี่อุ้ยไงอีกแล้วไงอีกแล้วไงอีกแล้วโอ้ยเลยดึงมองบ่
เฮ้ยเอามาเถอะ
ไงอีกพะนะ
ตอนนี้ว่าอย่างนอนดึก
โอ้ คุณน่ะ
อืมอ้วนอ้วนอ้วน
นี่ยังล่ะ
เหลือ
เรือแม่นแหละ
เอามันดึงไปทงดิ
บ้าบ่
พากันดึงดึงไล่กัน หลอดปะ
งอ
หลอดเลยเนาะ
ร้านต้องเป็น
พี่ถามว่าปลดพี่บัดเนี่ย
ใส่ สัญญาณมันโดดขึ้นอัน
ขึ้นไหมไหม
ถึกตา
ขึ้นมาอ่า
คุณสาวขึ้นกันค่ะ
ถือกี่ครับ
สิบตัว
ติดแล้วบอกแล้วเห็นปะ
ออกออกอีกสักมา
ฮะ
ออกอีกสักมา
บอแล้วฉันตุ้มเอาตัวเนี่ย
ก็ออกตัวหนึ่ง
เรือไปดิ
บอตัวนี้ล่ะ บอก็ต้องเอาเนี้ยตุ้มเอาดิ
ไอ้บอม
ฮะ อุ้มไปซื้อดินี่แต่ละส่วนว่างันไงว่าเขาตีไปอุ้มเอานะ
แม่น มือมาใส่มือนะกับผู้หนึงโทรมา
อืมอุ้ย อืม
แสดงว่าขาดแรงงานผู้นึงแล้ววัน
ไอ้ผู้หนึ่งที่วิว
บ่ไว้แต่มือนี้จ้ะ
เดี๋ยวว่าหูเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเด้อ
สามชั่วโมงใส่ได้ไปฮอดสามเมตรอยู่เลย สภาพนี้
โอ้โห
ดิ
นี่
เต็มตัวบ่ม
ตุ้มเขาไป
ออกแล้วปะ
ตุ้มเขาตุ้มเขาดึงไปเรื่อย
ตุ้มจังไดมองมองมันอยู่นี่น่ะ
อยู่นี่ผู้ใหญ่มอง
มองก็บอกไกลๆพุ่น
เดี๋ยวมันก็เข้าไป
ก็มองแล้วหันนั้นตามมอง เอาบ่
บ่แมน
อย่าพึ่งตวง
แม่น
แม่มองอ่ะนะ
หมดได้แล้ว
เดี๋ยวไป
หมดได้แล้วดิ
อีกตัวนึงออกซะ
ตัวใหญ่ ไปไปเก็บผักบุ้งมาเนี่ย
เอาหน่อย
โอ้ยโอ้ยตาย
อันนี้ไหม โอ้ยไป
ร้อยไปก็ออกแล้วนะ ในเสือ
พ่ออันนี้ไงเจ้ากับปวดเนี่ย ไม่ เดี๋ยวมาตายบ่ได้ดิ
อย่ามาทุก
อืมปนินเตะไล่เตะเขาเตะเขา
ไล่ก่อนไล่ก่อน
เห็นไหมเห็นเงี้ยแบบพวง เออ
มา
เต็มคาราเบล
คิดไปเรื่อยๆเนาะอุ้ย
อืม
จะละ คนนี้เก่งเก่ง แต่ละมือถือตาป่าถือตาอย่างแข็งเว้ย เดี๋ยวได้จะออกเก็ตละ
มีพิษอยู่นอกเก็ตดิถึงพิษไร
งามงาม
อันมันบืบลง ว่าได้กิน
แต่กระปู
ตีครับ โอ้แบบปลางามดีเนาะ
<laughs>
โอ้ย ลากเอาขี้เหงื่อแล้ว
ลากกับขี้เงี้ยได้มีเปิด
อ้าว
ยัง
อีหยัง
ยังอยู่
อยู่คักแน่
ยังอยู่
อีหยังเนี่ย อ๋อ
โอ้
โอ้
โห
ประมาณแท้
เฮ้ยเข่าเข่าขาหนีไปพอดีจึ๊บเลย
เลิศ
เออโอ
การนี่ก็หากิน้เนาะ
มึงดูพี่น้อง
อย่านี่เด้ออย่าโยนเด้อ
เออ
เสียดาย
น้ำกระดอกกระเดือก
โอ้หมานเว้ย
เอาของมันอยู่ข้างหลังแล้ว
มื้อหน้าไม่ต้องเอามองมาเด้อขาหนีเบา
เออ
ตาค่อยตาค่อยก่อน
เข่าจึ๊กเลย
เพราะว่าพนักงานงมหอยให้นานปลาขี้ข้อไปดิ
ว่าเอาป่าหรือเอาแต่หอย
ไอ้ยูว่ามันขึ้นทางหลังเนี่ยมันตีข้างกระไตนะ
พี่ดอกไปเฮ็ด
นี่ถึงละ
ถ้ามันตีข้างกระไตนะ
เครื่องตีนแล้วได้บาทนี่
มันหนัก
มา
เจ๊ใบไม้ล้วน
เอา
โอ้ยใส่แล้วดิ
เสร็จแล้ว อันนี้
รอดนะ
ๆรอดแล้ว
มันน้อยเนาะ
รอด
น้อยมันน้อยมันน้อย น้อยนิดเดียว
เอาน้ำเข้ากะละมัง
พูดกดให้
ว่าจะฟ้องได้หลาย
นั่นนะพุ่น
ได้เหยียบมอง
บ่ได้เหยียบ
นี่มาใกล้กัน
เอาดึงขึ้น
นี่
เอาถอยเอา
อืม
มันมามันต้องติดจังมา
เดเจ้าถอยแล้วมันคือมาเอามาสบาย เจ้าคือยังไม่ได้เหยียบอ่ะ
ปลาตะเพียนแข็งแรงดี ปลาแซ่บปิ้งมันหันมันมัน
เฮ็ดสมเนาะ
เฮ็ดสมเนี่ยแล้วเฮ็ดแซ่บๆที่น่ะโอม
บ่
อืม ไม่เตี้ยนะเฮ็ดเป็นแซ่บเนาะ
โอ้ปลาคอ
ยังไม่ได้กินเนี่ย
เอาแม่
คุณน่ะ
โอ้ในพันประคอ
ใครงุ้มได้ปะพ่อ
เพราะว่ารุ่นนั้นยำว่าขาด
อือแล้วแหละ
นี่นี่ตัวนึง
น้ำเข้ากะละมังเขานี่นะ
ทางนุ่มหาตัว
งมได้หลายแล้วจะสิมาปล่อยวะ
มาเอาไม้ออกไว้ไหนอยู่นี่นะ มาเอาไม้ออกให้เนี่ย
ใช้บ้างเลย
คนมักเด้อป่า
เออ
โอ้
เอาป่าไอ้อ่อนจะรอดไปหามันได้จังเลย
หืม
ป่า
ปลาเลย
นี่น้ำมันนี่ รอดไปหามันได้จัง
อันนี้เนี่ยอีหยังบุเนี่ย
เมียว
อันนี้ของมันอีก
ยีมือไหมเด้อ
อืม
โอ้
ตกใจอีหลี
หนึ่งอย่าง
ป้านหวยเนาะซ่อนเสีย
มีอันหยังก็ล่ะค่ะ
อืม
ประเทศอยู่เสื้อบ่อยาก
แขกรับเชิญมื้อนี้ซ่องปลาไปเลาะเด้อค่ะเพื่อนกันเพิ่นเป็นเจ้าที่อยู่ใกล้ๆนี่
อืม สวัสดีพี่น้อง ม่าน
เพิ่นอยู่หมู่บ้านนี่เพิ่นเลยโทรหาเพิ่นมาเล่น
มา มา take care สาวเฉิมมื้อนี้
เธอเคยกินหอยอันนี้บ่นี่
เดี๋ยว บ่เคยเดี๋ยวจะไปเฮ็ดกินอยู่
อืม
สิเอาหอยนี่ไปเฮ็ดคลิปพี่น้อง
หอยกินที่
หอยอัน
หาติดตามได้ไหม
หอย เนาะรอติดตามเบิ่ง
โอ้หนูใหญ่กระดอโอ้
ต้ม
โอ้
ดน้ำจิ้มซีฟู้ดราด
โอ้แต่เสียบร่างดีเนาะ
อีหลีหอยหอยอันหอยจูบกับหน่วยพี่ๆเนาะ
อันนี้หอยนางรมนะเอาได้เด้นี่หอยนางรม
หอยนางรม
หอยนางรมบ้านเขาต้น
ซื้อมาอยู่นี่มาสิเฮ็ดอยู่หอยนางรมก็ได้ ป๊าดหอยหนักเนี่ย
เอาเป็นหนึ่งอ้าวแล้วก็เจียวลาบตักเลย
เพิ่มจะไปล่างให้ว่าไงเบิ่ง เราจะไปล่างให้
โลละกินกับตับหุงเนาะ
หืม
หรือว่าเอาไปเฮ็ด
ออม
ออมแกง
แกงออมนะ
แกงคั่วหอยขมสินะ
โอ้ยหมาเห่าบ่ที่ว่านี่
ไอ้บอมจะเอานั่นบ่นี่
หอย เดี๋ยว
หอยคิดที่
เอาขึ้นมาเลย
อ้าว
ลายครับตรงนี้โอ้อันมันคือใส่ทะลักเนี่ย
อืม
เออมันแตกแล้วว่านึงถ้าเลี้ยงมันต้องสีนะ
นี่เยี่ยม
จ้าดีเด้
ล่างก็น่าคือสิงามดิเบิ่ง
เดี๋ยว
เอาไปคัดเนาะอันนี้เอาไปคัด
น้องจะพาไปลง
เฮียนะแม่เฮียนะแม่
ใต้ ไปที่
เดี๋ยวโอ้หลาย
เอาปากมันไปออมก่อน เอาออกอันนี้ก็นั่นเออ เอาแบ่งกันไปออมต่อเนาะ
พอแล้วพอแล้วหลายหมด เบิร์ดนี่ล่างหนึ่งพี่น้อง
<laughs> ฮึบ
อ้าต้นซ่อนหอย เนี่ย
โอ้ยมันก็พ่นมันเนาะให้เบิ่งหันล่างนึง
คัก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 
อ่ะหอยเอาฝากอัน ฝากไปเลาะค่ะประเทศมันจะไปเฮ็ดคลิปอืม
ฟองจะมาเอาไป
เสียไปฝากเพื่อนต่ออีก
<laughs> อันนี้ล่างไงเพื่อนอีกก่อนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กับพุ่นหลับปลานะก็ได้อีกลองนึงเนาะเพื่อนอื่นว่าไส้มองอีกลองนึง
ๆเที่ยว
นี่หอยจูบ อย่าปลาขึ้นก็หนึ่ง นี่งามงามน้อยใหญ่ดีนี่เนาะแต่ออมแสบบ้าง
พี่
ออมแสบแสบมันก็พี่น้องกูนะ อืม หอยเน่าแต่ว่าเขาเลี้ยงอยู่ในสามจะมาเป็นยังสินะเพราะเขาแต่ว่ามันเป็นยังเนี่ย
มันกินเนี่ย
มันกัดกันบ่
มันขี่เฮเนาะ
แป๊กปิ้งไก่ไปแล้วเปล่า
มันตูด
หรือว่ามันออกมาและป่าเลียมันยังสินะเมื่อเข้าใจคือกันค่ะ
ป้อนมันก็บ่เหลือสองตอน
คุณ ฮะ คลิปนี้ก็เสียไว้สั้นนี่แหละเนาะพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อค่ะเมื่อนี้กะหน้าเพิ่นเมาน้องเนาะค่ะก็เลยมาซอยกันซอยงานเพิ่นมาจับป่าซอยกันเลยค่ะนั่นละขายไปเรื่อยๆเพราะว่ายังไม่ได้สูบดอกเนาะค่ะเพิ่นก็ซื้อในราคาเท่าไหร่ก็ยังบ่รู้อยู่พี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นได้กำไรหรือว่าขาดทุนก็บ่รู้เด้อค่ะแต่ซื้อก็มาเฮ็ดสูตรอันบัตรสูบนี่ก็สิเห็นปลาหลายก็นี่อยู่เนี่ยค่ะอันนี้แค่ไล่มองถ้าเราไปไล่ทีเดียวแล้วมันก็จะขายบ่อันทันเนาะ ก็เลยมาเอาไปขายอยู่เรื่อยๆค่ะเพราะได้ค่าหนองคืน บ่ได้กำไรบ่ เอาแต่ค่าหนองนึงหวะ <laughs> แต่ละคลิปนี้ก็เอาให้ตัวนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
มาเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ
ขึ้นเขา